สวัสดีครับ ผมชื่อนายชาญชัย ศรีฟ้า จะมาอธิบายธุรกิจขนาดย่อม ปัจจุบันการอาชีพอิสระ หรือธุรกิจส่วนตัวสามารถทำได้ง่ายขึ้น สืบเนื่องมาจากสภาวะเศรษฐกิจนั้น ธุรกิจขนาดใหญ่เกิด
ก็
การล่ม
น้องอาหารปะ
การล่ม
มึงยังไม่ทำงานเนี่ย
สลายมากขึ้นทำให้
อัดวันนี้
ระบบเศรษฐกิจ
หัว
ล่มสลายจน
ป้าบอกแป้งผู้ผิด
จนอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศในปี สองห้าสี่หนึ่ง ติดลบไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่มีกลุ่ม
เหมือนกระเทย แล้วไม่ใช่กระเทยนี่แหละครับ
ธุรกิจ กลุ่มหนึ่งที่สามารถผ่านภาวะนั้นได้โดยที่ธุรกิจกลุ่มนี้ มีทุนไม่มาก ไม่ไม่กู้เงินต่างชาติแต่ผลิตสินค้าที่หลากหลาย ใช้ฝีมือมีความมีความงามและคุณภาพ ในระดับสากลธุรกิจกลุ่มนี้เป็นธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็ก หรือที่เราเรียกกันว่า เอส เอ็ม อี